ครับสวัสดีครับพี่น้อง นะครับยังที่บอกนะพี่น้องนะครับก็คือ Winya พาเที่ยวบอกพี่น้องว่า สิพามาติดตามเมืองน้ำอยู่ เขื่อนหนองหวายนะครับเนาะ ตอนนี้ Winya เริ่มคลิปอยู่ตรงร้านกำธรปลาเผานะครับเนาะ ก็คือเป็นเพิ่นเป็น เอฟ ซี ของของ Winya นะครับ เอฟ ซี ตัวยงก็ว่าได้นะครับเนาะ เพิ่นก็ติดตามคลิป Winya ตลอดแล้วก็มาที่ไรก็มานั่งคุยกับเพิ่นนะครับเมื่อกี้ก็นั่งคุยกับเพิ่นอยู่ สักพักแล้วล่ะนะครับ มันก็เป็นวิถีชีวิตของเพิ่นนะครับหาปูหาปลาเลี้ยงชีพ นะครับ ครับ พอเลี้ยงชีพได้นะครับเนาะ คน ทำกินหากินเฮาก็สนับสนุนกันนะครับเนาะคนทำมาหากินเฮาสนับสนุนนะครับเนาะ Winya ก็สิพามาเบิ่งน้ำเขื่อนหนองหวาย นะครับเริ่มคลิปมาพี่น้องก็เห็นเนาะน้ำหลายเลยนะครับเนาะน้ำหลายเลยนะเห็นป่ะไปไปเบิ่งพี่น้อง เนี่ย นะครับ อยู่ลานกำท่อนปลาเผานี่แหละครับเนาะนี่ น้ำเขื่อนหนองหวายนี่หลายนะครับ พอคลิปที่แล้ว Winya ไปเบิ่งน้ำอยู่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ น้ำได้ระบายน้ำตรงสปินเวย์สองช่องสองช่องสปินเวย์เลยนะครับ ก็ปรากฏว่า น้ำบริเวณตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว นะครับ ก็ปรากฏว่าจมน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับมีหม่องนั่งอยู่ครับร้านกำท่อนปลาเผาเพิ่นก็มีหม่องนั่งให้ให้รองรับเขาอยู่นะครับประมาณสิบ สิบกว่ายี่สิบ โต๊ะอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งหม่องน้ำหม่องเขื่อนนะครับน้ำเป็นจังไดที่แน่ๆใต้เขื่อนลงมานี่ จังที่เห็นเลยนะครับน้ำ น้ำเป็นเป็นเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับท่วมไปเบิดแล้วเนาะ เพราะน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นระบายน้ำสอยี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเนาะครับเนาะ อ้าวสิพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำเป็นจังไดแน่ระบายหลายปานนั้นนะครับเนาะ ครับนั่งคุยกับเพิ่นเนาะนั่งคุยกับอ่า กำท่อนปลาเผานะครับกับเจ้าของร้านเพิ่นนั่นแหละครับ เมื่อวานเพิ่นบอกว่าน้ำตรงนี้นะครับ ตรงไม้ดำๆนี่เมื่อวานน้ำ น้ำท่วมไม้ตรงนี้เลยเด้เมื่อวานนะครับมื้อนี้ลดลง เพิ่นเลยบอก Winya ก็เลยสอบถามว่า น้ำลดลงจังไดทั้งๆที่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นยังระบายอยู่เท่าเดิม เพิ่นว่าน้ำซี่หรือน้ำ ห้วยเสียวห้วยเสียวหรือห้วยหยังนี่ล่ะนะครับ มันมันมันลดลงแล้วนะครับห้วยเสียวที่อยู่เลยเลยนี่ไปจักหน่อย ห้วยเสียวนี่น้ำมาจากทางอุดรธานีลงมานะครับมาปะทะกันกับตรงนี้ มันก็เลยตึงนะครับ ตึงดันกันขึ้นมาน้ำเลยท่วมแม่นบ่ นะครับเบิ่งดูเต็นท์เพิ่นมองเล่นน้ำ <laughs> เป็นจังไดพี่น้อง ฝน มาอีกแล้วฟองหึมๆอีกแล้วนะครับเนี่ย บรรยากาศน้ำเลยท่วมหมดแล้วนะครับเนาะตรงนี้ท่วมหมดเลยเดี๋ยวไปเบิ่งตรงเขื่อนนะครับเนาะ ครับอ่า Winya ก็ได้มาตรงลาน อ่าอีพ่อลุงหนวดนะครับนี่เพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ Winya ก็สอบถามเพิ่นแล้วนะครับว่าน้ำปกติอีพ่อเพิ่นว่ามันสิอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่นี่ครับอยู่อยู่ตรงเสานี่เลย น้ำเลยลดลงมื้อนี้ลดลงแบบ มองระยะเป็นแขนพุ่นล่ะครับเบิ่งระดับน้ำระหว่าง เขื่อนเห็นไหมครับ เริ่มเริ่มน้ำเห็น นะลุงหนวดเพิ่นว่าเมื่อวานนี่น้ำอยู่ระดับนี้เขื่อนน่ะสิสีแนมบ่เห็นได้แทบเสมอกันเบิดเลยนะครับ มื้อนี้เป็นหยังจังลดลง เพิ่นว่าห้วยอ่า อ่า ช่อง ช่องเปิดน้ำอยู่อยู่ช่วงล่างนี่เขาจะเปิดเปิดระบายน้ำ น้ำก็เลยลดลงหลายมามันมันสะดวกในการไหลมาครับ สะดวกในการไหลแล้วน้ำซุ่มนี่ก็เลยลดลงตามไหมครับเนาะ ทั้งทั้งที่น้ำเขื่อนน่ะระบายอยู่ยี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรอยู่นะครับ เป็นสปอมอ่าถ้าพี่น้องที่ตามคลิปที่แล้วเนาะ ก็คืออ่าสปินเวย์ระบายสองช่อง นะครับสองช่องสปินเวย์อยู่นะครับตามมื้อนี้มามื้อนี้สวยงามนะครับ ร้านลุงหนวดเพิ่นก็อยู่นี่นะครับติดกันกับ ร้านอ่า กำทอดปลาเผานะครับอยู่ใกล้ๆกันคนละคนละเส้นทางนะครับจังไดก็ มา นั่งชมบรรยากาศได้นะครับนี่ครับที่นั่งที่ยังมันก็เฮ็ดไว้นะครับนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปติดตามมุมเขื่อนนะครับเนาะ ครับโอ้นะครับ ร้าน กำธรปลาเผาร้านลุงหนวดนะครับอยู่ติดกันเลยนี่ครับนะพี่ยากบ่ได้เคยขึ้นมาจังซี่ส่วนมากก็ถ่ายอยู่ด้านล่างนะครับก็แล้วก็อยู่เทิงพุ่นล่ะ อู้นอยู่เทิงชั้นสูงพุ่นล่ะ Winya ส่วนมากก็ถ่ายอยู่เทิงพุ่นบ่ได้ลงมาจังซี่นะพอลงมาสัมผัสแล้วก็โอ้บรรยากาศนะครับเนาะ บรรยากาศ ร้านของลุงหนวดนะครับอยู่นี่ก็ได้เนาะก็บรรยากาศดีอยู่ นะครับ เนี่ยมาลองมานั่ง ชมบรรยากาศชิลๆดูนะครับ นี่ นะครับกำลังบรรยากาศเลยครับช่วงนี้เนาะ เออมวยไส้หลายๆนี่ก็แสดงว่าเขาเจ้ามาอย่างเนาะ อืม อืม ก็สิมาหาปลาขึ้นได้บุเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆเนาะ ครับ นี่ ลุงหนวดบอกเมื่อกี้นะว่าระดับน้ำไปยังจังจังเห็นเป็นขั้นบันไดแบบนี้แล้วเพราะว่า อ่า ที่ใต้น้ำพองลงไปนี่นะครับใต้เขื่อนหนองหวายลงไปนี่เขาจะเปิดบานระบายน้ำเพิ่ม ระบายกว้างขึ้นนะครับเพื่อระบายน้ำลงไปให้เร็วขึ้นไหม น้ำก็เลยลดลงไหมครับ ทั้งทั้งที่น้ำคือโบราณนั้นระบายน้ำยี่สิบห้าล้านเท่าเดิม ลดลงเป็นแขนเลยครับ แต่ความความตรงนี่ประมาณ แขนใดนะครับแต่ความความเรียบนี่ เท่าไหร่บ่ฮู้นะครับเนาะนี่เอานี่เบิ่งนี่น้ำมันมันกะถ้าน้ำลดลงมันก็สิสวยงามนะครับถ้าน้ำระดับน้ำลำน้ำพองอ่ะลดลงนะครับใต้เขื่อนหนองหวายลดลงแล้วมันก็สิเป็นให้เฮาเห็นคลื่นแบบนี้เห็นปะนะครับนี่เห็นปะมันสิสวยงามเลยนะครับแล้วเสียงน้ำนี่ดังบึ้มบึ้มบึ้มแล้วก็เสียงมันกระทบฟังนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเห็นปะนะครับนี่นะครับนะพี่น้องบรรยากาศแบบนี้ Winya พาเที่ยวกับพาพี่น้องมาเกาะติดสถานการณ์น้ำเขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนหนองหวายที่อยู่เหนือเขื่อนแน่อยู่ใต้เขื่อนแน่ก็พยายามมาเกาะติดให้พี่น้องเบิ่งแบบนี้นะครับเนาะคุณอยู่ตรงนี้สิเห็นหมดเลยครับเขื่อนน้อยเขื่อนใหญ่เขื่อนเหนือเขื่อนเทิงคุณก็คือตรงที่กันน้ำเพื่อว่ากักน้ำไว้เอาไปใช้เพื่อเกษตรกรนะครับเข้าไปในร่องในคลองชลประทานถ้าออกไปทางขวามือ Winya สิก็สิออกไปทางอ่าเขาสวนกวางนะครับหันทางซ้ายมือนี่ก็มีประตูน้ำระบายเข้าไปทางขอนแก่นนะครับอืมน้ำยังยังยังบ่ได้ใสนะครับเพราะน้ำออกสิเป็นสีนี้เพราะหนึ่งน้ำเขื่อนอุบลรัตน์สูงมาขึ้นสูงพวกผักพวกต้นไม้ต่างๆที่มันที่มันอยู่อยู่หาดแม่น้ำเขื่อนน่ะเนาะมันเน่าเสียนะครับเนาะก็สิระบายลงแบบนี้คันฝนมันบ่ตกลงมาอีกเนาะ Winya คาดว่าน้ำมันสิลดลงนะครับคันฝนบ่ตกมาซ้ำอีกนะครับถ้าฝนยังตกมาซ้ำอีกอยู่คงสิมีน้ำเพิ่มขึ้นหรือเขื่อนมันต้องระบายน้ำเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับบรรยากาศนะครับปกตินี่ต้นสำสาต้นนี้ทุกปีนี่น้ำจะท่วมปีที่แล้วนะต้นสำสาต้นนี้สิอยู่เคิงผู้ละถึงงางาเข้ามันนะครับงาเข้าตรงนี้เลยเนี่ยนะครับเพราะว่าเขื่อนอุบลรัตน์ปีที่แล้วสามสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรเด้นะครับสามสิบห้าล้านถึงสี่สิบนี่อย่างนี้ล่ะที่จำบ่ได้นะถ้าจำผิดนะครับสามสิบล้านหรือสามสิบห้าล้านเนี่ยนะครับระบายมันสิฮอดต้นสำสาเลยฮอดงาเข้ามันมันครับแต่ว่าปีนี้เขื่อนอุบลรัตน์ระบายอยู่ที่ยี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเนาะน้ำก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้คันพี่น้องติดตามคลิปนี้คันน้ำบ่หลายมองนี่สิเป็นที่น้ำตกที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับนี่พี่น้องประชาชนมาหาปลาไหมครับมึงดูโอ้บรรยากาศดีเลยครับเนาะเห็นมึงดูอืม นะครับเดี๋ยวน้ำลดลดช่วงมีปลาหลายๆนะครับ Winya คุยกับป่า ร้านคำทอนปลาเผาเพิ่นว่าเดี๋ยว สิโทรหา Winya ให้มาทายว่าช่วงน้ำลดลงหลายๆแล้วปลามันสิขึ้นมามาหว่านแห มาหว่านแหมาตึกแห ครับปลาสิหลายนะเขาเจ้าก็สิ สิพามาเบิ่งนะครับช่วงหว่านแหเนาะเรานี่ก็มีประชาชนมาหว่านอยู่เด้ครับนี่ แต่บ่ฮู้ว่าน้ำแห้งปานนี้ปลามันสิขึ้นมาได้บ่ ขึ้นก็สิขึ้นน้ำฟังสินะครับเนาะ ขึ้นสิขึ้นน้ำฟังมาลักษณะแบบนี้ ปลาสิขึ้นน้ำเลาะเลาะมานี่เพราะน้ำมันแห้งคันน้ำมันแห้งขึ้นพุ่นบ่ได้ก็สิเลาะมานี่นะครับก็สิเลาะมานำตะลิ่ง จังซี่เนาะเขาเจ้าก็สิไปหว่านแหบ่ช่วงที่น้ำบ่แห้งเขาเจ้าก็สิพอได้หว่านได้นะครับเนาะ นี่เขื่อนหนองหวายนะครับเขื่อนหนองหวาย นะครับ พี่น้อง Winya ติดตามน้ำให้พี่น้องเบิ่งณตอนนี้น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ ได้ระบายน้ำที่ช่องสปินเวย์ยี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ น้ำเขื่อนหนองหวายเลยเป็นสภาพนี้นะครับ บ่ฮู้ว่าคันฝนมันตกลงมาอีก บ่ฮู้ว่าเขื่อนอุบลรัตน์ต้องระบายน้ำเพิ่มบ่ถ้าน้ำเขื่อนเพิ่มขึ้นคิดว่า คาดว่าคงสิระบาย อีกแน่นอนถ้าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์หรือฝนบ่ตกลงมาอีกเขื่อนอุบลรัตน์ก็ต้อง ลดการระบายน้ำลงแม่นบ่พี่น้อง แล้วเขื่อนหนองหวายตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้ ก็คงสิสวยงามต่อไปนะครับเนาะ ครับพี่น้องก็คอยติดตามเบิ่งแต่ผู้บรรณาแหไปเบิ่งเพิ่นว่านแหเพิ่นได้ปลาบ่ ไปเบิ่งวานพุ่นเด้วานอยู่เทิงพุ่นเด้น้ำมันไหลเข้ามาพี่ เบิ่งดูพี่น้อง นะครับ ก็สิปลามันก็สิแล่นสู่ยามขึ้นบ่ได้เนาะปลาเนาะ ได้บ่เนาะ เอ้านั่นเด้ได้อยู่เด้นั่นพุ่นน่ะ โอ้มีปลาขึ้นอยู่ได้พี่น้อง พุ่นน่ะ นะครับเขาเจ้าก็ว่านแหได้อยู่ นะครับบาทละสี่ตัวห้าตัวนี่ก็ห้วย สมมติว่าบาทละห้าตัวเนาะอันนี้นะสมมุตินะ ห้าตัว สิบเที่ยห้าสิบตัว แม่นพี่ ร้อยเที่ยเท่าใดพี่น้องก็ลองคิดเบิ่งเบิ่งดูครับบรรยากาศเนาะ เนี่ย เบิ่งดู มื้อนี้พี่ย่าถ่ายคลิปวันที่ยี่สิบหก นะครับ เอ้ยยี่สิบเจ็ดโทษที่พี่น้องยี่สิบเจ็ดตุลาคมเด้อมื้อนี้พี่ย่าถ่ายคลิปนะครับ ยี่สิบเจ็ดตุลาคมมื้อนี้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เวลาบ่ายโมงณตอนนี้นะครับ เวลานะครับ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่เวลาบ่ายโมง เห็นบ่ เนาะ นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นแนะนำมาบอกว่าให้บอกวันที่แน่ ให้บอกอ่าเวลานำแน่สินะครับนะ ก็ก็ขอบคุณเพิ่นนะครับ ก็สิมีหลายคนอยู่ในหว่านแหนี่นะครับนั่นเลยบ่พอ คนหนึ่งหว่านได้ปุ๊บคนหนึ่งก็สิไปสวมกันแทนกันไหมครับนะ คือคือสิสับเปลี่ยนกันหว่านเนาะ ผู้หว่าน ก่อนก็ขึ้นไปปลดปลาผู้หว่านที่หลังก็ต่อมานะ เอ๊ะเบ็ดเบ็ดดึกนะครับดึกดึกแล้วซิด เบ็ดเกี่ยวนะครับนะ เอาลองเบิ่งครับพี่น้องไปเบิ่ง มันก็เป็น วิกฤตมันเป็น มันเป็นเขาเอิ้นว่าเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮามีน้ำ มีน้ำมีปลา แม่นบ่ครับเขาเจ้าก็ต้องหา หาน้ำบ่มีปลาสิมาแต่ไสแม่นบ่พี่น้อง <laughs> เว้าซื่อดอก เอานี่เขาเจ้ากำลังสิหว่านกัน ก็ก็หมายถึงที่ Winya บอกปลามันสิขึ้นตรงๆบ่ได้เพราะว่าน้ำมันแห้งว่าปลามันสิเลาะข้างๆขึ้นมา ในเมื่อมันโดดขึ้น โดดขึ้นเป็นพักๆเห็นบ่โดดขึ้นพักมันบ่ได้เห็นบ่น้ำแห้งมันก็สิมาเฟียอยู่ช่วง ช่วงนี้แหละครับ ช่วงที่ น้ำบ่แห้งมันสิมาหลบอยู่แถวนี้เนาะ เอาเบิ่งดูครับโอ้โห โอ้ได้ปลานั่นน่ะ แม่นอีหลีครับนั่นได้ปลาเห็นบ่น่ะ เขาเจ้าดึกดึกไปดึกเบ็ดเกี่ยวไหมครับเบ็ดเกี่ยวเนาะเขาเจ้าเอิ้นเบ็ดเกี่ยว อืม นี่หว่านแล้วนะครับเอา ผู้นั้นหว่านปุ๊บ ก็สิมาเข้าแถวเข้าคิวกันนะครับหว่าน นะครับเอาเบิ่งผู้นี้สิได้บ่นะครับนะเอา เบิ่ง มันเป็น วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาก็หาอยู่หากินแบบนี้แหละนะครับนะ อันได้หลายก็ ไป เอียบตากแดด นะคันได้หลายอีหลีก็ ขายได้พุ่นล่ะเนาะเป็นรายได้ก็ได้นะครับเป็นรายได้ นะครับ โอ้ยติดอีกแล้วนะครับติดอีกแล้วนะ ได้นะครับ ได้ปลาได้ปลา ดึกเบ็ดไหมครับเห็นปะ ดึกปุ๊บไปก็ลากมาแม่เบ็ดมันสิเกี่ยวปลาขึ้นมาเนาะ โอ้แหนี่บ่ติดครับแหนี่บ่ติด นะครับ มันก็สิเป็นบาดๆนะครับเอาเดี๋ยวมึงเจ้านี่ ปรับ เอ๊ะ Winya เข้าใจว่ามันเป็นพระลานหินอยู่หมองตรงนี้นะพระลานหินอยู่ตรงนี้ ตรงหันจะเป็นน้ำโตนลงเป็นผัก เนาะ นี่นะครับ Winya มื้อนี้ ถ่ายคลิปวันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อครับยี่สิบเจ็ดตุลาเด้อให้พี่น้อง จำไว้นะครับ หลังจากนั้นมาถ้าเกิดว่าน้ำมันลดลงเอ้า มันก็ได้ดูแต่ ผู้ดึกเบ็ดนี่นะครับ โอ้บ่ติดนะครับบ่ติดแต่ว่าปลาสิขึ้นมาซ้ออยู่ ปลาแหนก็บ่ติดนะครับเนาะมันก็สิปลามาสิตื่นคนก็ได้เนาะคนแรกได้อยู่คนที่สองมาสิบ่ได้บ่ได้ตื่นคน อื นี่แหละครับมันเป็นวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาเนาะ ต้องทำมาหากินแบบนี้ นะครับนี่ เบิ่งดู โอ้ พี่น้อง เนี่ย นะครับ ยามมื้อแลงปลาสิขึ้นหลายเด้พี่น้อง เห็นอ่า กำท่อนร้านเจ้าของร้านกำท่อนปลาเผาเพิ่นบอกเนาะคันน้ำมันลดลงก็นี่ปลาก็สิต้อมไหมครับโฮม โฮมกันแล้วก็แล่นขึ้นมาในช่องเนาะ คันน้ำหลายๆสิมันสิกระจายกัน เพราะน้ำมันกว้างนี่ปลามันสิแล่นได้ได้ทุกหม่องนะครับเนาะ Winya บ่มั่นใจว่าฝนมันสิหยุดบ่พี่น้อง ฝนมันฟ้าเหลี่ยมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ข้างหลัง Winya ทางด้านทิศตะวันตกเนาะ ผู้ใดเกี่ยวเขาดอยช่วงนี้ก็โอ้ยลำบากเลยพี่น้องตากเขาบ่ได้เนาะเนาะ นี่ล่ะ ครับพี่น้อง Winya พาเที่ยวก็สิพามาเกาะติดสถานการณ์น้ำดูแบบนี้ล่ะ นะครับ หลังจากน้ำเบิดแล้วหน้าแล้งเขาจึงไปเที่ยวหม้องอื่นเนาะ อันนี้ก็เจ้าก็สิมีวิธีการดึกครับ ครับโอ้เบ็ดเป็นล่าวเบ็ดเบ็ดเบ็ดโอ้หลายครับปึ๊บอืม อืมเขาเจ้าดึกไปนะครับเอาลองเบิ่ง นะครับ เนี่ย เดี๋ยวก็ดึงโอ้เฟียงไปแล้ว ดึงเบ็ดก็มา คือเบ็ดเขาเลยเบ็ดลากถึง ลากเบ็ดนะครับลากเบ็ด สองคนเลยนะครับ Winya มาถ่ายอยู่นี่เขาเจ้าสิว่าบ่เนาะ เอาเอาเดี๋ยวถอยมาจังหน่อยเนาะเขาเจ้ามาอยู่ตรงนี้ นะครับ เอานะครับเป็นวิถีชีวิตของคนเฮาเนาะหามาหากินคนอีสานบ้านเฮาแต่ส่วนมากก็คนอีสานบ้านเฮาเนี่ยหากินแบบนี้เนาะ มันก็บ่ต้องใส่เหยื่อก็คือดึกไปนี่ปลาอาจสิ ปลาอาจสิลอยมานะอาจสิเป็นหมู่เป็นกลุ่มสินะครับมันก็สิติดได้เห็นบ่ครับ อืม เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อืม โอ้น้ำมันแห้งดีเนาะมันก็สิพัดไปเรื่อยๆเด้เนาะครับเนาะ ครับเขื่อนหนองหวายนั่นก็น้ำก็เริ่มยุบลงอยู่ครับ เพราะว่าน้ำข้างล่างบ่มีหนุนขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้โหทั้งสองคนอยู่ทั้งปันไดอยู่เด้ครับได้ปลาติดอยู่เนาะ นะครับ อืม นี่นะครับเอา Winya พามาเบิ่งน้ำนำเบิ่งผู้ตกปลานำผู้หว่านแหนำ ทูอินวันนะครับเบิ่งน้ำได้เห็นคนตกปลาพร้อมได้ปลาพร้อมนะ นะครับ มันก็เป็นวิถีชีวิตเขาเจ้าเนาะ นะครับ มันก็ ทันสมัยขึ้นมาการหาอยู่หากินนะครับแต่กี้บ่มีได้เบ็ดเบ็ดดึงสิ สมัยก่อนนี่บ่เคยมีนะครับ มีแต่หว่านแหเอา กูเหมือนมีลูกตุ่มดึงโอ้ด กูแล้วดึกคือเครื่องครับเครื่องพ่อง เอ้ยมันคือบ่ติดเนาะมันคือบ่ติดไม้ติดไหลเนาะนะครับ เออ มันก็บรรยากาศดีนะครับเนาะสมมุติเฮามานั่งสั่งอาหารแล้วมามานั่งอยู่โต๊ะแบบนี้เบิ่งน้ำเนาะบึ้มบึ้มบึ้มเห็นบ่กะมานั่งได้ครับ วันเสาร์อาทิตย์ก็มาได้เลย หรือวันธรรมดาก็ได้หั่นพี่น้องว่างก็มาครับเพิ่นก็เฮ็ดโต๊ะรองรับไว้ให้เฮามานั่งบรรยากาศนะครับพอรถจอดไปเทิงอะรถจอดที่จะจอดรถจอดเยอะแยะเลยนะครับ ชมบรรยากาศแบบนี้เห็นปะอืมนะครับ สวยงามนะครับก็สวยงามห่มห่มธรรมชาติเลยครับ เนี่ยห่มศึกษาต้นบางใหญ่นี่เนี่ยเบิ่งดูห่มเย็นสวยๆเลยนี่นะครับห่มเย็นสวยๆเลยนะครับ มีของร้านลุงหนวดเฮ้าร้านหนึ่งแล้วก็ของกำธรปลาเผาอีกร้านหนึ่งนะครับอยู่ติดๆกันกันนะครับก็มาอุดหนุนกันนะครับ มาอุดหนุนกันมานั่งชมบรรยากาศแบบนี้ กินอาหารอร่อยๆแล้วชมบรรยากาศน้ำโตนบึมๆเสียงน้ำบึมๆและวิวงามๆแบบนี้นะครับ อาหารอร่อยๆอยู่เขื่อนหนองหวายเฮานี่นะครับเด้อนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศแบบนี้สิเห็นอยู่ช่วงช่วงนี้นะครับ เกิดว่าช่วงฝนเบิดไปแล้วก็สิเป็นอีกรูปแบบหนึ่งบรรยากาศแบบนี้กะในช่วงนี้น้ำน้ำหลากถ้าน้ำน้อยโตนบึมๆแห้งๆนะครับเนาะก็สิเป็นเป็นหลายๆอย่างกันไปนะครับเนาะแต่ละช่วงแต่ละฤดูนะฮะหน้าแล้งก็สิเป็นน้ำน้อยๆหม่องเที่ยวอ่างเล่นน้ำก็สิหลายๆแต่ช่วงนี้หม่องเล่นน้ำอาจสิน้อยน้ำอาจสิหลายนะครับหน้าฝนเนาะครับผม Winya พาเที่ยวก็สิมาเกาะติดให้พี่น้องเบิ่งอยู่สิละนะครับเนี่ยน้ำแห้งดีครับซ้ำทะเลเลยเด้น้ำทะเลน้ำจืดก็ว่าได้เลยนี่นะครับเนาะครับมีโอกาสก็มาเด้อครับเว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ หรือวันไหนก็ได้ที่มันว่างเนาะที่ท่านว่างก็พาครอบครัวมาก็ได้ครับยามแลงก็สิได้อยู่เด้นะครับเนาะเอา Winya ก็มีอย่างไรดอกให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ ในเขื่อนหนองหวายนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม